ผมเชื่อว่าทุกคนเคยเล่นรถบัมป์ในงานวัดและผมก็เคยเล่นมาก่อนนะครับทุกคนซึ่งมันน่าเบื่อมากเว้ยมันไม่มีอะไรน่าสนใจและนอกจากชนกันไปชนกันมาและในวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนความน่าสนใจด้วยเกม
Death Bumper Car
โอเคเอาล่ะเกมนี้มีความน่าสนใจยังไงก็คือรถเนี่ยเราสามารถเติมแต่งอาวุธได้เหมือนเจ้าหมอนี่นะผมนี่คือรถของมันเว้ยซึ่งเราสามารถใส่อาวุธเพิ่มเข้าไปได้โอเคเดี๋ยวเราดูซิเรามาดูรถเราหน่อยปึ๊บนี่เป็นไงรถพี่โคตรเท่โอ้โหมีเข็มเลยอยู่ข้างหน้าด้วยวะเนี่ยอันนี้ spin อุ้ย spin ฟรีจัดไปหนุ่มหน่อย ดูซิได้100 บาทครับทุกคนสวยเลยเอาหมุนอีกรอบนึงขออีก100ขออีก100ไม่ได้100ว่ะอีกรอบนึงอ่ะ ไม่น้องพี่พร้อมแล้ว ชนไม่โดนเลย ไปซิ่งนี่แน่มันไม่ขึ้น damage เลยวะนี่แน่ จิ้มเข้า10สวย ดูเหมือนว่ามันจะจิ้มเราแรงกว่านะเว้ยทุกคนเฮ้ยแม่สาวคนนี้ใกล้ตายแล้ว เจอกูนี่แน่อีกนิดเดียวใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียว โอเคผมได้คิวมา1คิวดีมากแม่สาวน้อยไหนดูซิมีอะไรสุ่มมั่งมีก็คือชิ้นส่วนรถแล้วก็อุปกรณ์เสริมนะผมจะสุ่มอุปกรณ์เสริม100เลยเหรอพี่มันแพงมากเว้ยทุกคนเราลองสุ่ม อ๋อในตัวเจนโอเคเพิ่มความเร็ว10นะครับผมโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราเสริมอ๋อนี่ไงเสริมตรงนี้ได้เราจะเพิ่มเป็นเหล็กแหลมดีกว่าในตัวจงในตัวเย็นไม่ใช่นี่เราใช้เหล็กแหลม2อันผมนี่พร้อมทิมดูเหมือนว่ารอบนี้จะมีการเปลี่ยนด่านเล็กน้อยนะผมเฮ้ยเรามีแครอทข้างหลังด้วยโหโอ้เอาแครอทมาฝากนี่ป่ะอ๋อจะแบ่งออกเป็น2ทีมนะครับผมหรือเปล่าวะอ๋อเราต้องเอาแครอทไปวางฝั่งนู้นครับทุกคนกูเข้าไปละนี่นะบัมไปซะ นี่นะ เอาแครอทมาฝากครับทุกคน ได้เหรียญมาเท่าไหร่วู้ได้มา10 บาทครับทุกคน แป๊บ กลับบ้านก่อน โอเคไหนดูอุปกรณ์รถเพิ่มสิได้เลยอุ้ยได้เลื่อยว่ะเอ้ยดีไม่น้องเลยรถพี่พร้อมเลื่อยตูดเจ้าแล้วนี่เจียเข้าไปโอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำ อ่ะกูก็ไหลเป็นน้ำเหมือนกัน นี่ได้เครื่องบินมา3ชิ้นว่ะทุกคนรถยนต์เครื่องบินโอ้ต้องใช้6ชิ้นเฮ้ยแค่3ชิ้นผมจะได้เครื่องบินแล้วนี่ว่ะโอเคแป๊บนึงเดี๋ยวไปฟาร์มตังมาก่อนทุกคนหน่อยดูซิมาสุ่มชิ้นส่วนรถอีกรอบนึง ผมได้อะไรเนี่ยโอ้โหได้หอยทากในตำนานด้วยและเป็นของแรด้วยซึ่งมันต้องใช้50แล้วกูมีอยู่3ทำไมไม่ให้โมเดลเครื่องบินกูมาไอเวนดูเหมือนว่าตอนนี้จะเปลี่ยน map เป็นที่เรียบร้อยนะผมอยู่ map อะไรวะเนี่ยโอ้โหลาวาเพียบเลย ติดไฟของเรา drift โชว์ drift โชว์โตเกียว drift อ๋อ มานี่เอ้ยไอ้เจ้าหมอนี่ใกล้ตายแล้วทุกคนใกล้ตายแล้ว นี่แน่สวยโดนคิวไปดีน้อง มึงมาจะสู้เหรอจะสู้เหรอ นี่ โอเคบัมไปเพื่อนบัมมันไปบัมมันไปดีมากดีมากดีมาก ผมเจอคนที่ใกล้ตายแล้วทุกคนนี่แน่ สวย นี่คือวิธีการคิวของผมนะผมก็คือไล่คิวคนที่ใกล้ตายแล้วเฮ้ยโดนผมโดนไล่ผมโดนไล่โอ้โหมันไล่ผมเพียบเลยว่ะเจอนี่เป็นไงโตเกียวดีไปดิไอ้น้องผมขอสุ่มชิ้นส่วนรถอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายถ้าเครื่องบินกูยังไม่ออกนะ กูก็จะสุ่มต่อไปอีกรอบหนึ่งชิ้นส่วนรถอีกรอบหนึ่งอีกรอบสุดท้ายจริงๆละสวยกูได้เครื่องบินแล้วเว้ยโอ้โหต้องอย่างนี้ดิวะโอเคทุกคนตอนนี้ผมได้เครื่องบินละ โอเคนี่ไงใส่อุปกรณ์เสริมอ๋อเครื่องบินเราใส่ได้3อันเลยเว้ยทุกคนอุปกรณ์เสริมเฮ้ยดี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 ผมจะใส่ตรงนี้1แล้วก็อันนี้ไว้ข้างหน้าอย่างนี้ทุกคน ปีกข้างๆนี่คือใส่แหลมๆอย่างนี้เลยใครมาชนกูนี่มึงเจอนะมึงเจอนี่ทุกคนเดี๋ยวดูรถก่อนเป็นไงทุกคนโอ้โหรถผมโคตรเท่มาละครับไอ้พวกลูกกระจอกทั้งหลายนี้ไป ชนเต็มที่ นี่แน่ไปทุกคนได้เงินแล้วกูไปลาบ๊ายบาย มีคนใกล้ตายไอ้กล้วยไอ้กล้วยใกล้ตายสวยสวยกูไม่ได้ฆ่านะคนอื่นฆ่า ใครฆ่าไม่รู้ครับผมไปละโอ้ย ว่าจะส่งแครอทสักหน่อยไม่เงย เฮ้ยอะไรวะอะไรเด้งดึงเด้งดึงวะทุกคนมันคืออะไรอ่ะโอเคโอเคผมจะลองใส่ดูก่อนแล้วเครื่องบินผมไม่โคตรเท่เลยมันคืออะไรอ่ะมันคือวงแหวนอ๋อเป็นไอ้น้ำครับทุกคนเฮ้ยมันให้ฝั่งตรงข้ามเชื่องช้าลงนะครับผม นี่แน่เชื่องช้าไปซะ สวยตายโอ้โหโคตรโกงถ้ามันช้าอย่างนี้เราโคตรโกงดูดิดูดิดูดิไอ้กูได้คิวรัวๆเลยมาเจ้ารถไฟมึงมาลุมรถไฟเพื่อนลุมรถไฟลุมรถไฟเลยให้มันเชื่องช้าก่อนโอเคมันเชื่องช้าแล้ว จังหวะนี้ก็ เป็นไงล่ะมึงมามึงมา มึงมาอีกดอกสุดท้าย กูตาย อันนี้คือแมปโอ้ข้างๆเป็นลาวาอยากเอ้ยผมได้เหรียญโอ้ my god ทำไมตัวกูหนักขนาดนี้ นี่ โอ้โหโคตรช้าเลยรถกู ไปสู้กันไปอย่ามายุ่งกับผมแมปนี้ใครมาคนแรกคนนั้นจะได้เหรียญแบบผมนี้เลยซึ่งเหรียญเนี้ยเราจะได้ตังค์เรื่อยๆเว้ยคือฟาร์มตังค์ได้โคตรดีอ่ะดีมากอ่ะแบบดูดิ ดูดิถ้าใครไม่มายุ่งกับเราเนี่ยกูรวยแล้วเนี่ยเอ้ยแป๊บเดียวได้100แล้วว่ะขอ200ละกูพร้อมตายโอเคฆ่าเจ้าหมอนี่ได้ มึงมามึงฆ่าได้อีกคนนึงอีกแค่10อีกแค่10อย่าเพิ่งเอาผมตายกูขออีกแค่4โอเคโอเค200สวย ทุกคนผมจะมาสุ่มอุปกรณ์ต่อครับผม อันแรกได้เกลืออันที่สอง กูมีแล้วอ่ะ200ผมแม่งไม่ได้เลยนี่ไงทุกคนผู้ที่ครอบครองเหรียญมึงมาไม่ครอบครองเหรียญครับผมจะครอบครองเหรียญไม่ให้ครอบครองเอาไอ้ที่ครอบครองเหรียญดิเพื่อนเอาให้มันตายดิมันจะฆ่า สวย เป็นไงล่ะน้องอย่ามาฆ่ากูก็พอไม่อย่ามาฆ่าผมอย่าขอร้องทำไมเครื่องบินกูไม่ไปเลยวะนี่ เครื่องบินโคตรกากอะคือต้องใช้เทอร์โบเท่านั้นถึงมันจะไปทุกคนมันหนักมากเลยนุ้ยโอเคโอเคได้100 กว่าเหรียญละผมพอใจแล้วผมพอใจแล้วผมตายได้ละ แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอค่ายเจ้าหมอ โอเคผมจะสุ่มครั้งสุดท้ายถ้าผมได้ซ้ำคลิปนี้จะจบทันที